สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานมากๆ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในช่วงปลายปีเนี่ยมีอีเวนต์ประจำปีใหญ่ของชาวเกมเมอร์หลายๆคน อย่าง The Game Award ซึ่งก็จะเป็นงานประกาศรางวัล โดยทางเว็บไซต์ The Game Award ในปี 2023 ก็ได้เปิดให้เกมเมอร์ทั่วโลก ได้เข้ามาร่วมโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นระยะเวลาร่วมเดือน และรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Game of the Year โดยผู้เข้าชิง Game of the Year ก็จะมี Alan Wake 2
It's for us. The text is about us.
We were all trapped in a horror story.
และก็ Baldur's Gate 3 รวมถึง Marvel Spider-Man 2 Resident Evil 4 Remake
Maybe some missing señorita?
Ashley.
Super Mario Bros. Wonder และ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom
Okay, let's go!
โดยทั้ง 6 เกมนี้ต่างก็เป็นสุดยอดเกมที่มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป โดยเกมที่มาแรงก็จะมี Alan Wake 2 และก็ Baldur's Gate 3 ที่เข้าชิงมากถึง 8 สาขารางวัล แต่ตัวเราเองได้ลองเล่นมาแค่ 2 เกมก็คือ Marvel Spider-Man 2 และก็ Baldur's Gate 3 ถ้าหากพูดถึง Marvel Spider-Man 2 ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะยังไปไม่ถึงขั้นรางวัล Game of the Year คือเนื้อเรื่องมันก็ดีแหละ ระบบการต่อสู้ก็ยอดเยี่ยม แต่แค่ตัวเกมมันยังไม่ได้ทำให้ตัวผม หรือตัวเพื่อนๆที่ได้ลองเล่นกันไปแล้วก่อนนี้รู้สึกว้าวขนาดนั้น เหมือนสมัยที่ Marvel Spider-Man ภาคแรก ได้ออกมาในปี 2018 แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับเกม Baldur's Gate 3 แล้ว สื่อหลายๆสำนักยูทูบเบอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศ ต่างก็อวยยศเขากันต่างๆ นานามากมาย ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันดีครับ และมันก็ดีมากๆด้วย ทั้งในด้าน gameplay ระบบการต่อสู้ เนื้อเรื่องและอีกมากมายเหลือเกิน ณ ตอนนี้ผมเล่นเกม BG3 มาประมาณ 400 ชั่วโมงแล้ว คือเล่นมันเยอะขนาดเนี้ย เรายังรู้สึก enjoy กับสนุกกับเกมอยู่เลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ล่าสุดยังอัปเดต patch ขนาด 30-40 กิก และได้เปิดโหมดใหม่มาให้ผู้เล่นทุกคนได้ลองเล่นกันอีกอย่าง Honor Mode หรือถ้าหากเทียบกับเกม Diablo 4 ก็คือ Hardcore ซึ่งก็คือถ้าหากผู้เล่นตายหมดตี้แล้ว จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดการผจญภัยในเกม ก็คือตายแล้วตายเลยนั่นแหละ แต่เอาจริงๆ เกมก็สามารถโหลด save กลับมาเล่นใหม่ได้ แต่จะไม่ถือว่าผู้เล่นผจญภัยในโหมด Honor Mode อีกต่อไป ถ้าหากตายหมดตี้นะครับ และนอกจากความยากที่เพิ่มเข้ามา ตัว monster เองก็ยังมี skill ใหม่ ไอตัวกีกี้ข้างทางที่เราได้เจอตั้งแต่เริ่ม ก็ยังแบบ เฮ้ย แกมี skill นี้ด้วยเหรอ มันขนาดนั้นเลยแหละครับทำให้การผจญภัยรอบที่ 4 รอบที่ 5 ยังรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็หวาดเสียวได้อยู่เรื่อยๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่คำอวย หรือมันอาจจะดีจริง ๆ เหมือนที่ทุกคนว่า ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปทดลองเล่นไปออกผจญภัยและสำรวจด้วยตัวของคุณเอง และนอกจาก BG3 แล้ว ผมก็ยัง plan ที่จะเล่นเกมแนวที่ผมชอบอีกแนวหนึ่งนั่นก็คือแนว Strategy Building Simulator โดยเกมที่มองไว้ก็จะมีอย่าง Steam World และอีกเกมหนึ่งที่ขยันออก Cosmetic DLC มาล่อตาล่อใจผมเหลือเกินนั่นก็คือ Anno 1800 พอเล่นกี่ครั้งก็ยังสนุกอยู่ดี ถ้าหากเพื่อนๆ มีเกมไหนแนะนำหรืออยากให้ลองเล่น ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาติดตามกันว่า The Game Award Game of the Year ปี 2023 จะตกเป็นของใคร แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ